แม่ตาและทีมไปหาพี่หนูนาที่โคราชได้เจอคนดังเยอะมากตื่นเต้นนะจังหวัดเนี้ยเป็นศูนย์รวมคนดังเลยหรือเปล่าเนี่ย รู้จักไหมมีใครบ้างแม่ตามีกล่องปริศนาไปให้ทุกคนด้วยนะ ใครได้อะไรบ้างไปดูกันเลยจ้า คู่ที่หนึ่งบ่าวอามกับเจ๊เปรี้ยวมีใครรู้จักบ้างคะ
มีเสียงหนักด้วยนะเนี่ย คืออะไรอ่ะทุกคน
ใครอยากรู้ว่ากล่องปริศนาคืออะไรตามไปดูที่ช่องบ่าวอามตอกสดได้เลยจ้า ส่วนคนดังคู่ที่สองนั่นคือประธานกับเลขาหม่อนจากบริษัทตั้งหวังเจ๊งนั่นเอง กล่องปริศนากล่องนี้พีคมากตึงจัดคืออะไรอะตามไปดูได้ที่ช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งเลยจ้า คนดังคนที่สามนั่นคือน็อตตี้ปลาทูสองเข่งทำไมน็อตตี้ต้องปลาทูสองเข่งด้วย มีใครรู้ที่มาไหมอะแล้วกล่องปริศนาคืออะไรตามไปดูได้ที่ช่องน็อตตี้ปลาทูสองเข่งได้เลยค่ะ ส่วนคนดังคนที่สี่นั่นคือ fourrcn นั่นเอง กล่องปริศนาจะคืออะไรและรสจึ้งแค่ไหนตามไปดูได้ที่ช่องนี้เลย fourrcn ค่ะ
เฮ้ยแม่ตามั่วแล้ว พูดชื่อคนดังผิดหมดเลยอะครับ
แม่ตาพูดไม่ผิด แม่ตาจำได้ ไม่เชื่อลองถามคนดูดูสิคะ เนี่ยบ่าวอามตอกสดกับเจ๊เปรี้ยว
ไม่ใช่นะแม่ตา คนเนี้ยประธานกับเลขาหม่อนครับ
อะไรประธานกับเลขาหมอนต้องคนนี้
คนนี้มันบ่าวอากับเจ๊เปียตั้งหาก
คนนี้น็อตตี้ปลาทูสองเข่ง
คนเนี้ยพี่โฟ อาร์ ซี เอ็น
โอ้ย fourrcn ต้องคนนี้
เนี่ยมันพี่นัตตี้มาดูสองเคน
ระหว่างแม่ตากับข้าวฟ่างเนี่ยใครพูดถูกกันแน่คะทุกคน